ว่าเป็นวันปล่อยนกปล่อยกาเนาะเออเราไปปิดทองลูกนิมิตแต่ละวัดละวัดเขาก็มีการปล่อยนกปล่อยปลา นะเออเราก็สามารถถ่ายชีวิตโคกระบือ เออถ่ายชีวิตโคกระบือต่อชะตาวันปีเกิด นะของเรานะเออแล้วก็เราจะร้องหรือว่าจะคล้องพวงมาลัยพายทั้งสองเชือก นะก็เชิญได้เลยนะขอพวงมาลัยพายทั้งสองเชือกก็เชิญนะไอ้บริเวณวัดสุทธาวาสของพวกเรา ก็เชิญจ้า เราก็บูชานะเอาสตางค์ใส่ตู้ทุกจุดได้เลย นะครับไอ้ก็ขอเชิญสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน นะครับเข้ามาร่วมหรือท่านจะนะครับถวายสังฆทานก่อนเนาะเออจะถวายสังฆทานถวายผ้าไตร นะหรือว่าทำบุญกุศลก่อนที่เราจะไปวัด นะครับที่มีการฝังลูกนิมิตก็เชิญจ้า เชิญเนาะเออสาธุชนคนใจดีทุกท่าน ก็ขอเชิญนะอนุโมทนาจา ให้เชิญเข้ามา วัดสุทธาวาสของเรา เนาะ ก่อนที่เราจะไปไป นิมิตเออแต่ละวัดละวัดในเขตจังหวัดหรือว่าในเขตอำเภอ นะในเขตอำเภอบางละมุงเนาะเออหรือในจังหวัดชลบุรี เออเราจะวิ่งไปกี่วัดก็เจอพระโตกันซะก่อนนะเออหลังจากปิดทองพระโตแล้วนะครับเราฝากดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วนะครับเพียงเอาสตางค์ใส่ตู้นะเออเพียงเอาสตางค์ใส่ตู้นะยี่สิบบาทเท่านั้น นะยี่สิบบาทเชิญจ้า นะครับหรือท่านจะนะบูชาท้าวเวสสุวรรณ นะหรือปิดทองลูกนิมิตของวัดสุทธาวาสกันเสียก่อน นะหรือท่านจะบูชาเจ้าไข่ นะเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่องลือกันมา ก็เชิญจ้า เชิญได้เลยนะวัดสุทธาวาสของเรานะครับน้อมรับจากพ่อแม่พี่น้องศาสนิกชน คนใจบุญทุกท่าน เชิญนะเชิญจ้า ไอ้ก่อนที่เราจะไปวัดเนาะก่อนจะไปวัดต่อไปที่มีการปิดทองฝังลูกนิมิตนั้น นะก็เชิญแวะมาในเนื้อนาบุญหลวงพ่อโตกันซะก่อน ไอ้ถ่ายชีวิตโคกระบือให้จิตใจร่มเย็นแจ่มใส นะหรือท่านจะติดทำวันปีเกิดของท่าน นะหรือว่าท่านจะเดาเคราะห์ในตัวของเราเนาะโรคภัยไข้เจ็บจะรอดเคราะห์พายทั้งสองเชือก นะหรือท่านอยากจะรอดเคราะห์ตายสองเชือกท่านก็เคาะพวงมาลัยนะกับงาช้างหรืองัวพลายทั้งสองเชือกนะครับกันซะก่อนเนาะไอ้สาธนิกชนจ้า เชิญจ้า ไอ้ตะกราบเท้าพระเวสสุวรรณเนาะเออปิดทองลูกนิมิตสักก่อนนะก่อนที่จะไปที่อื่น นะหรือว่าบูชาเจ้าไข่ไอ้ก็เชิญได้เลยนะเพียงชุดละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะเออหนูทำอะไรลูกเออหนูเอาทองออก นะครับก็ขอเชิญนะท่านกำลังเดินทางเท้าเข้ามาในบริเวณ นะลมโพลมบุญลมชัยของพวกเราสาธุชนคนใจบุญทุกท่านเนาะไอ้ก็ขอเชิญจ้า ไอ้ก็เชิญนะท่านมาแล้วก็ เป็นการที่ให้รู้จักถวายกระเบื้องเนาะเออถ้าจะถวายกระเบื้องก็เชิญเนาะเขียนชื่อที่แผ่นกระเบื้องเนาะแล้วก็นำสตางค์หรือว่านำปัจจัยใส่ตู้แต่ละจุดนะลูกเนาะเออถ้าจะถ่ายชีวิตโคกระบือก็สามารถก็เชิญได้เลยนะ เออก็เชิญได้นะถ่ายชีวิตโคกระบือก็เชิญหรือว่าจะทำเป็นกระเบื้องมุงหลังคาให้ร่มเย็นเป็นสุขกับครอบครัวเราก็เชิญนะหรือว่าวันปีเกิดของเรา นะท่านเกิดปี ท้าวเวสสุวรรณเนาะ ปิดทองลูกนิมิต สักเก้าลูกก่อนนะก่อนที่จะเดินทางไปไหนเนาะไอ้ปิดทองลูกนิมิตกันเสียก่อนเนาะวัดสุทธาวาสหรือท่านจะขอเลขเด็ดจากไหนก็เชิญจ้าเพียงบูชาชุดละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะชุดหนึ่งเนาะนำปัจจัยใส่ตู้เนาะแต่ละจุดเนาะไอ้ท่านจะทำบุญตะเกียงก็ขอให้เอาน้ำมันตะเกียงเนาะก็ขอให้เอาสตางค์ใส่ตู้ลูกนะลูกในการทำบุญเนาะไอ้ทำบุญทำแสงสว่างให้กับเราเนาะเอานำปัจจัยใส่ตู้เนาะเออยี่สิบบาทลูกเอ้ย ไอ้ก็ขอเชิญนะอนุโมทนาการไอ้ก็ขอให้กิจการงานจงเข้ามาในตัวเราและท่านที่กำลังเรียนหนังสือเนาะระวังใส่ริมๆนะคุณพี่ใส่ริมๆนะน้อง อย่าไปใส่